สวัสดีครับมื้อนี้ อ่า <coughs> บ่าวยันสิมาเว้าสู่ฟังว่า เอ่อ อาชีพรปภ เนี่ยคือรถคันนี้ครับ คือเป็นเงินที่น้ำพักน้ำแรง อ่า หามาด้วยลำแข้งล้วนๆนะครับ เงินซื้อรถคันนี้รถคันแรก ป้ายแดงของบ่าวยัน เกิดมาก็บ่เคยมีรถ <coughs> อาชีพรปภ ก็มีเงิน ถือเงินไปอยู่แสนหนึ่ง ครับแสนหนึ่งก็ก็มีทอนมาอยู่พอได้เติมน้ำมัน ก็เบ็ดเสร็จหันหันนี่ก็ เก้าหมื่นกว่า เขาทอนให้เฮาอยู่ พอได้เติมน้ำมันเต็มถังครับ เนี่ยคันนี้บ่าวยันก็ ส่งอยู่ หมื่นสามร้อยสี่สิบหกบาท เป็นเวลาหกปี ตอนนี้บ่าวยันก็ส่งได้ ปีกว่าแล้วจะเข้าสองปีแล้ว ก็นับถอยหลัง เริ่มนับ ดีกว่ายังบ่เริ่มนะครับ เนี่ยก็ ส่งมาเรื่อยๆก็บ่ทันได้ติดขัดก็พอส่งได้ ติดโควิดบางอย่างนี่ก็ก็บ่ได้พักนำหมู่ ก็พอส่งได้ก็เลยบ่พักนะครับ หมื่นสามร้อยนะครับหมื่นสามร้อยหมื่นสี่ร้อยนี่ ก็คืออืม มันสิรวมประกันชีวิตเฮานำเด้ผู้ใดเป็นเจ้าของรถเนี่ยผมใช้ <coughs> ผมใช้ธนชาต ไฟแนนซ์ธนชาต คือ บุคคลที่เป็นเจ้าของรถนะครับถ้าเสียชีวิตเนี่ย ก็ได้มูลค่าอยู่หนึ่งล้านบาท คือรถคันนี้ถ้าเฮาตายเนาะ เฮาส่งไปเท่าใดเงินล้านหนึ่งเขาก็สิทอนมาให้เฮาเหลืองวดห้าแสนหกแสนก็ จากหักไปล้านหนึ่งเขาก็สิทอนมาให้เฮาอยู่แต่ว่าเว้าก็ให้อยู่ดีมีแฮงนะบ่ได้สาปแช่งอันนี้เว้าสู่กันฟังอายุคนเฮาจักสิเป็นจั่งใดเนาะ นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวยันก็เว้า เว้าบ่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 เก่งปานใดเนาะตั้งก็เริ่มเฮ็ด YouTube ใหม่นะฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์กดติดตามและแนะนำ สิ่งใดดีๆปรับปรุงบ่าวยันก็สิได้พิจารณา พี่ๆเพื่อนๆทีมงาน ที่เพิ่นประสบความสำเร็จแล้วบ่าวยันก็ ถือว่าน้องใหม่เริ่มเฮ็ด YouTube นะครับลองเฮ็ดเบิ่งเขาเจ้าก็เฮ็ดผมก็เลยอยากเฮ็ดลองเบิ่งนะครับครับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้ครับสวัสดีครับขอให้อยู่ดีมีสุขทุกคน เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยสาธุครับผม